มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างทางไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอน
ชาวมหาจุฬานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการสาระน่ารู้ตอนที่ สามสิบสอง จะมาไขข้อข้องใจ สำหรับชาวพุทธบางกลุ่มบางท่านที่มีความสงสัยว่าพวกเราชาวพุทธนั้นบูชาต้นโพไปทำไม คลิปนี้มีคำตอบ ข้อที่หนึ่ง ทำไมต้องบูชาต้นโพ คำตอบก็คือเพราะพุทธศาสนานั้นสอนให้รู้จักบุญคุณต่อคนหรือสิ่งของที่ทำให้ตนเองต้องรอดพ้นปลอดภัยหรือประสบความสำเร็จและระลึกนึกถึงคุณสิ่งนั้นเราเรียกว่ากตเวทิตา ต้นโพนั้นทำให้เจ้าชายสิทธัตถะกลายมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จึงถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีบุญคุณต่อพระองค์ท่าน ต่อมาต้นโพนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เป็นหนึ่งในเจดีย์ทั้งสี่ประการ คือธาตุเจดีย์ก็คือพระบรมสารีริกธาตุ สอง บริโภคเจดีย์ก็คืออัฐบริขารต้นพระศรีมหาโพธิ์ สาม ธรรมเจดีย์ก็คือคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสี่ อุเทสิกะเจดีย์ก็คือเจดีย์ที่สร้างถวายพระพุทธเจ้า ต่อมาก็คือพระพุทธรูปอันเกิดมาในภายหลังเจดีย์ทั้งสี่ประการนี้ก็นำมาจากพจนานุกรมฉบับประมวลธรรมของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หลวงพ่อประยุทธ์ประยุทธ์โตนั่นเอง สอง ที่ว่าเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไร คำตอบก็คือในสมัยพุทธกาลจนกระทั่งถึงยุคสมัยประมาณพ.ศ. ห้าร้อย ชาวพุทธยังไม่นิยมสร้างพระพุทธรูปมาสักการะบูชา แต่สิ่งที่สร้างสักการะบูชาทดแทนนั้นก็คือต้นโพ และรอยพระพุทธบาท เราจะดูจากหลักฐานดังต่อไปนี้ก็คือ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพแกะสลักที่สถูปภารหุตแกะสลักในแผ่นหิน มีจารึกเขียนบอกว่าภควโต วิปัสสินะโพธิก็แปลว่าต้นโพของพระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสี ภาพที่สองจากสถูปภารหุตเหมือนกัน เขียนว่าภควโตกกุสะทะสะโพธิก็แปลว่าต้นโพของพระพุทธเจ้านามว่ากกุสันทะ ภาพที่สามเป็นภาพแกะสลักที่สถูปภารหุตเหมือนกัน เขียน จารึกไว้ว่าภควโตโกนาคมนะสะโพธิ ก็แปลว่าต้นโพของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่าโกนาคมนะ ภาพที่สี่เป็นภาพแกะสลักที่สถูปภารหุตเหมือนกัน จารึกแถวที่สองเขียนว่าภควโตกัสสปสะโพธิก็แปลว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่ากัสสปะ ภาพที่ห้า ภาพแกะสลักที่สถูปภารหุตเหมือนกัน เขียนว่าภควโตสากะมุนิโนโพธิ แปลว่าต้นโพของพระพุทธเจ้าผู้มีนามว่าสักยมุนี จารึกเหล่านี้ก็เขียนไว้ชัดเจนด้วยอักษรพราหมีภาษาปรากฤตอายุก็ประมาณพศสองร้อยเศษๆถึงพศสามร้อยเศษๆภาพที่หกเป็นภาพแกะสลักจากสถูปภารหุตเหมือนกันเป็นเหตุการณ์พระพุทธองค์ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เราจะเห็นบันไดแล้วแกะรูปต้นโพไว้เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เพราะในสมัยนั้นไม่นิยมสร้างพระพุทธรูป ภาพที่เจ็ดนั้นเป็นภาพแกะสลักต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่สถูปภารหุตเหมือนกัน ภาพที่แปดนั้นเป็นสถูปที่อมราวดีพศประมาณหกร้อยเศษๆจะเห็นพระแท่นวัชระอาสน์และก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างล่างด้วย ข้างบนก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ ภาพที่เก้าเป็นภาพแกะสลักจากสถูปอมราวตี เราจะเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์แกะสลักไว้ และก็มีบัลลังก์เปล่าประทับอยู่ นั่นก็คือพระแท่นวัชระอาสน์สถานที่ประทับตรัสรู้นั่นเอง ภาพที่สิบเป็นภาพพระเจ้าอโศกบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสถูปอมราวตี สาเหตุที่ทราบว่าเป็นพระเจ้าอโศกนั้นเพราะด้านล่างนั้นมีจารึกภาษาปรากฤตอักษรพราหมีเขียนว่าราชาอโศกสะโพธิ แปลว่าต้นโพของพระเจ้าอโศกก็ประมาณพศหกร้อยเศษๆภาพที่สิบเอ็ดเป็นภาพแกะสลักการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสถูปอมราวตีรัฐอันธรประเทศ ประเทศอินเดีย ภาพที่สิบสองเป็นภาพแกะสลักจากสถูปกนะคณะหันลี รัฐกรณาตกะเป็นภาพคนบูชาต้นโพที่ด้านล่างของภาพนั้นก็จะมีจารึกอักษรพราหมีภาษาปรากฤตเขียนบอกว่า รายาอโศโก หรือราชาอโศโก ก็แปลว่าราชานามว่าอโศก จึงทำให้เราได้ทราบว่าผู้ที่อยู่ในภาพนั้นก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชมาสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง ภาพที่สิบสามเป็นภาพแกะสลักต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสถูปสารจี ด้านบนมีจารึกภาษาปรากฤตอักษรพรหมีประมาณพศสองร้อยเศษๆถึงพศสามร้อยเศษๆ เขียนว่ากีรารสะนาคปิยสะอชวะเทเสทิสะทานังทะโพ ก็แปลว่าทานคือการถวายเสานี้เป็นของท่านเศรษฐีผู้มีนามว่านาคปริยะผู้เป็นช่างย้อมเราก็จะเห็นต้นโพชัดเจนเลยทีเดียวภาพที่สิบสี่เป็นภาพแกะสลักจากสารจี เป็นภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยเห็นเป็นบันไดยาวเหยียดลงมาเลยทีเดียวที่สำคัญก็คือจะไม่เห็นพระพุทธรูปแต่จะเห็นต้นโพแทนอันเนื่องจากว่าในสมัยนู้นนิยมสร้างต้นโพแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองภาพที่สิบห้าเป็นภาพแกะสลักการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์จากสถูปสันจี ภาพที่สิบหกนั้นเป็นภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยืนอยู่เคียงข้างต้นพระศรีมหาโพธิ์แกะสลักในแผ่นหินจากหุบเขาสวัสดิ์ประเทศปากีสถานศิลปะคันธาระประมาณพศเจ็ดร้อย ภาพที่สิบเจ็ดนั้นเมื่อมีการสร้างพระพุทธรูปบูชาแล้วก็นิยมสร้างพระพุทธรูปหลายปางปางที่นิยมมากก็คือปางชนะมาร สังเกตดูใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นช่างจะแกะสลักเป็นรูปใบโพธิ์อยู่ด้านบนขององค์พระเสมออย่างที่ทุกท่านเห็นในภาพก็เป็นพระพุทธรูปหินดำจาก พุทธคยาสมัยปาละพศหนึ่งพันห้าร้อย ภาพที่สิบแปดเป็นภาพพระพุทธรูปหินทรายแดง จากนาคปฏินัมอินเดียภาคใต้จะเห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านบนของพระเศียรเหมือนกันพศหนึ่งพันหกร้อยเศษเศษสรุปว่าการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นไม่ใช่มีเฉพาะในสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเท่านั้นในพระพุทธเจ้าองค์ที่ผ่านมาก็มีการบูชาสักการะต้นโพธิ์ทั้งสิ้นอย่างที่จารึกไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ข้อสาม การบูชาต้นโพแล้วได้อะไร คำตอบก็คือ การได้กราบสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่ง ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ก่อนปรินิพพานว่า ถ้าพุทธบริษัทระลึกนึกถึงพระองค์ให้มากราบสี่สังเวชนียสถาน แห่งที่หนึ่งก็คือสถานที่ประสูติปัจจุบันก็คือสวนลุมพินีวันแห่งที่สองก็คือสถานที่ตรัสรู้ ปัจจุบันก็คือพุทธคยา แห่งที่สามก็คือสถานที่พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมครั้งแรก ปัจจุบันก็คือสารนาถ และสี่สถานที่พระองค์ได้ปรินิพพาน ปัจจุบันก็คือกุสินารา ในขณะที่พระองค์ทรงตรัสก่อนจะปรินิพพานนั้น พุทธคยาก็มีแต่ต้นโพยังไม่มีพระพุทธรูปให้บูชาเลย แล้วชาวพุทธจะกราบอะไร ถ้าเราไม่กราบต้นโพ สี่ การบูชาต้นโพนอกจากจะพบภาพแกะสลักแล้ว มีการบันทึกไว้หรือไม่ คำตอบก็คือ มีการบันทึกไว้ทั้งในพระไตรปิฎกหลายเล่ม ในอรรถกถาเช่น สมันตปาสาธิกาตอนอัญเชิญ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปลังกาของพระเจ้าอโศก คัมภีร์มหาวงศ์ตอนที่สิบเก้า เรื่องโพธิอาคมนะ การมาของต้นพระศรีมหาโพธิ์ อรรถกถามหาโพธิวังสะว่าด้วยการบูชาต้นพระศรีมหาโพธิ์ หนังสือบันทึกของพระถังซัมจั๋งว่าด้วยการบูชาต้นโพธิ์ของพระเจ้าอโศกเป็นต้น ข้อห้า ทำไมเจาะจงต้องเป็นต้นโพแล้วต้นไม้อื่นๆล่ะ คำตอบก็คือเหตุที่เจาะจงต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น เพราะเจ้าชายสิทธัตถะได้มาอาศัยร่มเงาต้นอัสสัตถะแล้วตรัสรู้กลายเป็นพระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชา สิบห้า ค่ำเดือนหก ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม นับตั้งแต่นั้นมาต้นอัสสัตถะก็ถูกเปลี่ยนนามเป็นโพธิ หรือต้นโพแปลว่าต้นไม้แห่งการตรัสรู้นั่นเอง แต่ชาวอินเดียปัจจุบันเรียกว่าต้นปิปปละหรือต้นปิปปัล ส่วนพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆก็ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธเจ้าก่อนหน้านี้ก็คือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ใต้ต้นนิโครธหรือต้นไทร แต่ต้นไทรนั้นก็เรียกว่าโพธิเหมือนกัน ส่วนต้นไม้อื่นๆนั้นไม่นิยมเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวกับพุทธประวัติก็ตาม เช่นต้นไทร ต้นสาละ ต้นประดู่ลาย อย่างนี้เป็นต้น ข้อที่หก แล้วคนอินเดีย อยู่กับต้นโพตั้งแต่เกิดจนตายไม่เห็นได้อะไร มีแต่ความยากจน มีแต่ความจนจนเท่านั้น คำตอบก็คือเรื่องนี้ใครทำใครได้ ถ้าไม่ทำต่อให้เกาะชายจีวรของพระพุทธองค์ก็ไม่บรรลุธรรมใดๆเลย คนอินเดียปัจจุบันเองก็ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเป็นชาวฮินดู ไม่ได้สอนให้ศรัทธาในต้นโพเหมือนชาวพุทธจะไปหวังอะไรจากพวกเขาได้ คนจนๆที่เราเห็น เดินทางมาหานักท่องเที่ยวเวลาไปกราบสังเวชนียสถานในอินเดียนั้นเป็นคนจนสมัครเล่นเป็นส่วนใหญ่ คือพวกเขาเป็นลูกหลานของชาวบ้านแถวนั้น พ่อแม่ก็ทำนาทำเกษตรกรรมมีรายได้หมุนเวียนอยู่ แต่ชาวพุทธหลายชาติที่ไปแสวงบุญ มีความศรัทธาอยากให้ทานเป็นทุนเดิมก็เลยยื่นตังให้ แรกๆเขาก็เหนียมอายที่จะรับแต่ต่อมาเห็นว่ามีรายได้ดี จึงกรูกันเข้ามาขอกลายเป็นภาพที่ไม่น่าปรารถนา
Chí tâm đảnh lễ Nam Mô Thượng Căn Phật.
ส่วนคนที่จนจริงๆ เช่นคนพิการ คนที่แขนขาบกพร่องอันนั้นก็มีบ้างอยู่แต่ไม่มาก สรุปว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้จนที่มาขอเป็นรายได้เสริมเท่านั้น ฟังจากคลิปนี้แล้วญาติโยมสาธุชนทุกท่านคงจะได้คำตอบว่าชาวพุทธเราบูชาต้นโพธิ์ทำไม ขอเจริญพร
เป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอน
ชาวมหาจุลานบนอบบูชา มหาจักริน เทิดองค์ภูมินทร์มหาราชา จุลาลงกรณ์
พระผู้เมตตาพระทรงกรุณา